มาแล้วครับมาอีกแล้วครับด่วนครม.ไฟเขียวลดค่าไฟใช้ฟรีนะฮะจะใช้ฟรี ช่วง อัตราไหนนะครับไปฟังกันหน่อยดิ เข้าไปสิ เอาละเยียวยามาอีกแล้วนะครับทั้งเยียวยาหลักเยียวยาย่อยนะตอนนี้ ค่าน้ำค่าไฟก็ช่วยกันหน่อยนะครับ รมว.พลังงาน เอาเข้าไปดิ ส่วนที่รัฐนะครับเผยครม.ไฟเขียวนะครับ บรรเทาประชาชนเดือดร้อนให้ใช้ไฟฟรีโอ้โหกระแสดราม่าของ บินนะครับยอดค่าไฟมามันทะลุ มันแบบ ค่าไฟมันเยอะเกินไปใช่ไหมนะเดือนก่อนใช้ไม่กี่พันใช่ไหมพออีกเดือนมาปุ๊บมันทำไมโดดเลยนะครับนะบางคนก็โดนเป็นหมื่นอย่างเงี้ยนะ พอดราม่าตรงนี้มาปุ๊บเป็นยังไงครับโอ้โหโดนเคาะขึ้นมาไฟเขียวครับนะครับให้ใช้ไฟฟรีลดค่าไฟ3เดือนจริงนะ ลดค่าไฟนะครับ เร่งถกมาตรการช่วยภาคธุรกิจต่อนะครับ เมื่อวันที่ 21 เมษายนนายสนธิรัตน์ กล่าว ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ว่าครม.รับทราบมาตรการเยียวยาลดภาระค่าไฟฟ้า ระหว่างเดือนมีนาถึง พฤษภาคม โอเคเลย3เดือนนี้ใช่ไหม มีนาเมษาพฤษภา วงเงิน 23,688 ล้านบาทไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ต้องขอบคุณ นายกรัฐมนตรีและครม.ที่ช่วยเหลือประชาชนโดยบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าในกลุ่มของไฟฟ้า ในกลุ่มของไฟบ้านที่ใช้ในครัวเรือนอย่าง ถ้วนหน้าซึ่งเป็นต้นเหตุในการใช้ชีวิตของประชาชนจากการร่วมมือดำเนินการตามนโยบายของรัฐนะครับนะ อยู่บ้านนานอยู่บ้านบ่อย ก็ต้องและแถมมันเข้าเมษามันก็ร้อนใช่ไหมค่าไฟก็ขึ้นนะครับ ทั้งดูทีวีแก้เซ็งแก้เบื่ออีกนะครับ ด้วย ตรงนี้ฮะ ด้วยการทำงานที่บ้านเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 พร้อมขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งคณะกรรมการ กำกับกิจการพลังงานกกพ.นะฮะ และการไฟฟ้าฝ่ายผลิต การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ร่วมกันหาทางช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน โดยมาตรการดังกล่าวเป็นการช่วยเหลือความเดือดร้อนของประชาชนที่ใช้ไฟฟ้าประเภทที่อยู่อาศัยจำนวน 22 ล้านราย ส่วนภาคธุรกิจผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบและแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อเพื่อแจ้งตรงมาที่ตน อย่างไม่เป็นทางการขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลศึกษาปัญหาและอุปสรรค ก่อนจะนำมาพิจารณาอีกครั้งนะครับ นายสนธิรัตน์กล่าวว่ารายละเอียดของมาตรการเยียวยาค่าไฟฟ้าที่ใช้ในครัวเรือน ที่ประกาศออกมาเมื่อวันที่ 20 คือเมื่อวานนะ ที่ผ่านมาแบ่งเป็น2กลุ่มคือ 1. มิเตอร์ไฟขนาดไม่เกิน 5 แอมป์จะได้ใช้ฟรี ได้ไม่เกิน 150 หน่วยนะครับถ้าใครใช้ไฟไม่เกิน 150 หน่วยก็ใช้ฟรีกันไปเลยนะครับ 2. มิเตอร์ไฟขนาดเกิน 5 แอมป์จะมีข้อกำหนดคือ มิเตอร์ใครใช้เกิน 5 แอมป์บางคนจะใช้เท่าไหร่ 10 แอมป์นะครับ มีกี่แอมป์อีกอะ จำไม่ได้ละนะฮะ <laughs> เพราะว่าทำเรื่องไปคืนค่าเงินประกัน ของแอมมิเตอร์ไฟฟ้าอยู่นะครับ หากใช้มากกว่าเดือน กุมภาใช้มากกว่าเดือนกุมภา63แต่ หากใช้มากกว่าเดือนกุมภาแต่ไม่เกิน800หน่วย ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่าเดือนกุมภา ยังไงเนี่ยสำหรับ มิเตอร์ขนาดเกิน5 แอมป์ก็ผมก็ใช้ประมาณ10 แอมป์ใช่ไหมก็อยู่ในกรณีนี้เลยและ บ้านส่วนใหญ่นะครับ ถ้าบ้านทั่วไปมันจะหลังกลางๆใช่ไหมจนถึงหลังใหญ่ก็จะใช้เกิน5 แอมป์อยู่แล้วครับจะมีข้อกำหนดคือ หากใช้ มากกว่าเดือน อ๋อก็คือ เดือนที่ผ่านมาเรานี่แหละ เดือนไหนล่ะ มีนาเมษา นะพฤษภา ใช้มากกว่าเดือนกุมภานะครับถ้าใช้มากกว่านะ แต่ไม่เกิน800หน่วย ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่าเดือน กุมภาอ๋อถ้าไม่เกิน800หน่วยนะก็ให้จ่ายเท่าเดือนกุมภาไปเลยนะครับ หากใช้เกิน800หน่วยล่ะนะแต่ไม่เกิน 3,000 หน่วย ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่าเดือนกุมภา บวกกับส่วนที่เกิน อ๋อ เดือนกุมภาเราเสียเท่าไหร่ล่ะ เดือนกุมภาสมมุติเราเสียแค่1,000เดียวนะครับ เดือน เดือนมีนานะฮะเดือนเมษาสิเดือนเมษาเดี๋ยวเดือนเมษานี้จะจ่ายค่าไฟอาจจะขึ้นนะครับเพราะร้อนเปิดพัดลม24ชั่วโมงนะฮะถ้าใครใช้แอร์ก็เกินแน่นะ ก็เกิน 1,000 แน่ก็เป็นเท่าไหร่ตีเป็น 2,000 ก็แล้วกันนะครับโดดมาเลยเป็นเท่าตัว เดือนกุมภาเคยใช้ 1,000 เดือนมีนาใช้ 1,000 2,300 เดือนเมษาใช้ 2,000 นะครับ เราก็ให้ จ่ายเท่าเดือนกุมภาก็คือเท่าไหร่ 1,000 บาท นะครับ จ่าย 1,000 บาท ประมาณนี้ ก็มันมีเงื่อนไขไม่เกิน 3,000 หน่วยด้วยใช่ไหม ประมาณนี้นะถ้าไม่เกิน 3,000 หน่วยเดือนเมษาจ่าย 2,000 เราก็ต้องมาหักลบเพื่อจะจ่ายเดือนกุมภาใช่ไหม อุ้ยมันก็เท่าทุนเท่าเดิมสิเอางี้ เดือนเมษาคือ 2,500 กันแล้วกันนะครับเดือนเมษาเป็น 2,500 นะครับแล้วก็หน่วยไม่เกิน 3,000 ด้วยเนาะ หน่วยไม่เกิน 3,000 นะครับไม่เกิน 3,000 หน่วย ก็เท่ากับว่าเราก็ให้ไปจ่ายเดือนเท่ากับเดือนกุมภาในราคา 1,000 บาท นะครับ บวกกับส่วนที่เกิน ที่ได้รับส่วนลด 50% ส่วนเกินก็คือ เท่าไหร่ 1,500 เนาะ เอา 1,500 ไปหักลบ อีก 50% นะครับ เราก็จะจ่ายเท่านั้นแหละนะ เท่าไหร่ล่ะ700กว่าบาทนะ700กว่าบาท700กว่าบาทบวกกับ 1,000 ใช่ไหมของเดือนกุมภาเทียบกับเดือนกุมภาก็เป็น 1,700 ครับผมเดิมจากต้องจ่าย 2,500 ใช่ไหมน่าจะถูกต้องนะคำนวณน่าจะถูกต้อง <laughs> อะไรประมาณนี้ยังงงๆ และหากใช้เกิน 3,000 หน่วย ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่าเดือนกุมภานั่นแหละนะครับ ถ้าใช้หน่วยเกิน 3,000 แล้วนะ บวกกับส่วนเกิน ซึ่งได้รับ ส่วนลด 30% สมมุติว่ามัน 3,000 หน่วยมันเกินใช่ไหมเอาเท่าไหร่ดี 4,000 อย่างเงี้ยนะ 4,000 เกินจากเดือนกุมภามา 1,000 ก็แสดงว่าเราต้องจ่าย ส่วนเนี้ย 3,000 บาท 3,000 บาทยังไม่ได้หักลด 30% นะครับเอา 3,000 บาทมาทำเป็น 30% นะครับเราจะจ่ายเท่าไหร่นะครับเอาไปบวก กับเดือนกุมภา 1,000 บาทนั้นด้วยนะครับนั่นแหละทั้งหมดที่เราต้องจ่ายนะครับ แสดงว่าหลักการนี้อ้างอิงเดือนกุมภาเป็นหลักไว้ก่อนเพราะเดือนกุมภามันยังไม่ร้อนไง นะครับยังไม่ได้ใช้ไฟเยอะและเป็นเดือนที่ ยังไม่มีนโยบายของการ อยู่บ้านนะฮะตามนโยบายนะครับตามนโยบายรัฐนะฮะ โอเคนะครับ เพราะการอยู่บ้านเยอะเราจะไม่ได้ใช้แอร์ที่สำนักงานที่ออฟฟิศใช่ไหม โอเคแล้วเราก็ไม่ได้ไปเดินห้างไปหลบแอร์ใช่ไหม รัฐบาลก็เยียวยาช่วยให้แค่นี้นะลดลงมาหน่อยนึง โดยการลดหย่อนดังกล่าวจะมีการคืนค่าใช้จ่ายให้ในรอบบิลถัดไป ไม่รู้อะประมาณเนี้ยคำนวณไม่ถูก แต่ที่แน่ๆคือลดให้กันแล้วกัน นะครับขอบคุณมากครับ ข่าวสดเขียนเจมคอมอ่านอยู่แล้วละ